เรายูทูบสบายดีมูเพื่อนมัอน,นี้มาเห็ดนกซับเองเนาะีย้ว่าค้อนเนาะชิใส่ใส่เป็นเล็กแท่เนาะอันเก่ามันนี่ดิหักหายขัวมันนี่ดูแห,หม่มันเพราะมันเป็นมันโมเมนต์เล็กอะสีกะจะไปซื้อเด้อพวกเกเด้อแค่ไลยผมเป็นตัรซื้อมะลินน่ะแบงกันเนะ นมันจะสแตกฮักเนาะฮักหล่ะก็เห็ดเองอีกอะไรเป็นสุดก้อนนนั่ดับเบิ้ลเล็กฮักเนาะเออดับเบิ้ลฮักพอกอาเล็กเห็ดเนาะเอาเล็กเห็ดอะไรไดบ่ได้บ่ดินี่นกซับฮักค้อนฮักผนเอาเห็ดอันนี้แล้วเนาะสมมติเห็ดอันนี้จักสิได้จักบ่ยันไก่เคียงยันโอ้ตัวนี้นะจะมีปัญหานี่นะตัวดับเบิ้ลนี่ยันบ่ได้อกโคตรแข็งเลยโด้วยจอเนี่ยม้ววิซอดขนาดไส้สว่านไทเทเนียมในจาอ ยั่งม่อยากสอดเลยกระแข็งมันเล็กแค่นะคำได้เนี่ยโอเคเลยแหละเพราะมันเป็นเหล็กอาจจะบางงามนะกระยามันเถอดแต่มันเป็นเหล็กเนอะเห็ดนกสับเองเบิ้งดับเบิ้ลเห็ดเองเห็ดเองเบิ้งสอนะผมเป็นตะซื้อแพงกับแพงเนาะจักสีได้จักบ่อสัตยาเห็ดไปเนอะคำดับเบิ้ลไม่ได้กับซิงค์ซิงเกิลเอาแหละใส่แบบซิงเกิลเอาเนาะสุดก่อนเห็ดเป็นดับเบิ้ลเนาะดับเบิ้ลฮักฮักแล้วมันคลอนฮักวันนี้ ดูใหม่มันมาชิโคตไม่มาชชิโต้ตมันเนี่ยเฮ้ยเด็กๆกระกากเน่นีแ่แหละเออยาไมท่ทนเข่งมือคอยกันนี่แหละบ้านๆน,นี่แหละสว่านทำมาไดาเลยต้นเล็กเนาะเลยจนสตายเนาะอดอกสวรานเข่งมือกัอบวัลมียอย่างไระตะไบเจียจนมือพอง แต่มันส่อบพราะมันตื่นเลยพวกเจ้าเดาแปลกันมาเลยนะสื่อมาตจะหน่อยโน่นนี่หักมันบ่เมนต์เล็กนี่ยทุกคนมันเกิดสมควรเห็ดเล็กเอาพวกข้อนพวกไก่ซุปโระเห็ดอันนี้เอาโต้ข้อนนี่ไปใส่เนาะสมมโระใส่ได้นไงต่อไปก็สิมันยังเป็นไก่ก็เบิ่งขักแหละไก่์หักเดี๋ยวจะเบิ่งเนี่ยเบิ้งไหมหักกากขนาะฮิโล่ใส่อุปกรณ์พอมึงราคาแพงมึงก็ลงทุนเห็ดเล็กแหนะมึงสิย่านที่ยัง ไอเรื่องเขาไปแป้งเขาแปลงอยู่แล้วเขาอยากแปลงนะขนาดปืนบีบีเขาก็ยังแปลงคำเขาสีแปลงนะไม่ต้องห่วงดอกไปเห็ดพอเดีเสียคนบูเึกลูกค้าเขาซื้อผลิตเหมียงกระฮักเหมียงกระเพยเป็นขี่กากคำราคาบาทสองบาทผล่ราคาสิบสองพันขี่เพรอ่าเว่าดอกน,นะคำใส่เนี่ยกระกาก,าก,ากอันนี้เด้ราคาบางค,แงคนแพงแต่ควรใส่เป็นเล็กอันไดมันสใส่เป็นเล็กกันเนะเาะมั้เใส่เนี่ยกระกากเดเ นกซับก็ยังหักเพราะมันลุดคนเบื่อจ้างโงครึ่งเจาะคนป่วยสวยัส,วสดีฮักเจาะด้วยกระปุซอดเจาะบนหูขามันนี่นะทำได้ตัวนี้เนละยใส่ยิงดับเบิลเ,เอาเอ้บุ๊มเบนซิงเกิลเอานเนาะเข็ดนกซับเองพี่น้องเลยยันบอลอดดอกบอลอดดับเบิลนี่เลยเนี่ยเจาะหูกระหางเกินปรา่ฏได้อุปกรณ์เท่ามันบอ่อ โบเพียงพอนะโบประคบเนาะสว่านก็เห็นบัดจ้อได้บัดจ้อบบได้เนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าพวกเพื่อน